เลขเด็ดไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปล ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ห้ามพลาดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุงวีพารวยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ลุงวีพารวยพามาที่สำนักสงฆ์นาผูกเปล ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานะครับ มาเพื่อกราบไหว้บูชา ไอ้ไข่ และก็ขอเลขเด็ดฝากผู้ติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวย นะครับ มาอีกงวดนะครับสำหรับ สำนักสงฆ์นาผูกเปล ลุงวีพารวยจัดให้ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ ก่อนที่จะขอเลขเด็ดลุงวีขอบูชาไอ้ไข่ ก่อนนะครับ แล้วก็จะขอเลขเด็ด โดยการเสี่ยงโชคธูปตัวเลข จาก ไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปล ครับช่วงนี้เรารอกันก่อนนะครับ ให้ลุงวีวางของบูชาไอ้ไข่ ให้เรียบร้อยแล้วก็จะทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลข นะครับ โดยที่เราจะใช้ธูปตัวเลขที่สำนักสงฆ์นาผูกเปลนะครับ หน้าไอ้ไข่ ครับลุงวีขอ เลขเด็ดโดยการทำการเสี่ยงโชคธูปตัวเลขนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงวี ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาปักธูปตัวเลข เรามาตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหน คอยดูไปแต่ละช่วงละตอนนะครับ ให้เห็นเด่นชัด ว่าวันนี้ไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปลจะให้เลขอะไร นะครับสำหรับการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขที่ลุงวีจัดหามาให้ถือว่าใช้เป็นแนวทางทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตัวเลขกำลังจะมานะครับเห็นหัวมา เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขกำลังจะมา น่าจะเป็นเลขสองนะครับน่าจะเป็นเลขสอง เรามาตามลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปล ตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา จะให้เลขครบทั้งสามตัวหรือไม่นะครับ ตัวเลขกำลังจะมานะครับ เลขสองนะครับ ตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเลขสอง อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ลุงวีพารวยด้วยนะครับ ลุงวีอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนมายังท่านไม่ต้องไปไหนให้เสียเวลา นะครับรอเลขทางเลือกจากลุงวี นะครับ ตัวที่สอง น่าจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรารอลุ้นกันไปก่อนนะครับ ให้มาให้เห็นเด่นชัดก่อน นะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับหรือเลื่อนผ่านไปก่อน นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เห็นเด่นชัดแล้วนะครับเป็นเลขหนึ่ง นะครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่า ไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปลนะครับ จะให้เลขครบทั้งสามตัวหรือไม่นะครับ วันนั้นที่ ลุงวีกำลังถ่ายวิดีโอนะครับลุงวีมองยังไงตัวเลขสองตัวแรกลุงวีก็มองเป็นเลขสี่ นะครับ ลุงวีมองกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นเลขสี่แต่พอมาดูในวิดีโอเป็นเลขสอง นะครับลุงวีนั่ง พินิจพิจารณาทำไมเป็นเลขสี่ นะครับ ลุงวีมองเป็นเลขสี่ตลอดนะครับ ไม่มองเห็นเป็นเลขสอง ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ตามที่ลุงวีเห็น เลขสองเป็นเลขสี่ นะครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งสองหนึ่งสี่ ลองนำไปเสี่ยงกันดูก็ได้นะครับ ตัวที่สามกำลังจะมาแล้วนะครับตัวที่สามกำลังจะมา อย่าเพิ่งรีบ กดผ่านนะครับท้ายคลิปเรามีเลขเด็ดฝากอีกชุดหนึ่งนะครับ จากสำนักสงฆ์นาผูกเปล นะครับถือว่าเป็นเลขทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวที่สามก็น่าจะเป็นเลขสองนะครับ แต่ตัวแรกนะครับลุงวียืนย้ำอีกครั้งตัวแรกลุงวีดู ด้วยตาเปล่านะครับโดยที่ไม่ผ่านกล้องลุงวีดูเป็นเลขสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราลอง นำเลขทางเลือกนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูตามที่ลุงวีเห็นนะครับ สี่หนึ่งสอง ตามคลิปในวิดีโอสองหนึ่งสองนะครับเป็นเลขสอง ตัวที่สามนะครับ เห็นชัดแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียว เป็นเลขสองนะครับเป็นเลขสอง สองหนึ่งสองนะครับไอ้ไข่สำนักสงฆ์นาผูกเปล ย้ำนะครับลุงวีเห็นตัวเลขเป็นเลขสี่นะครับ ลุงวีเห็น ถามคนถ่ายวิดีโอ เขาบอกเลขสองแต่ลุงวีเห็นเป็นเลขสี่นะครับ สี่หนึ่งสอง สองหนึ่งสี่ หรือสองหนึ่งสอง ก็สุดแล้วแต่นะครับ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ท้ายคลิปลุงวีนำเลขมาฝากอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับสำนักสงฆ์นาผูกเปล เป็น เลขที่ลุงวีเสี่ยงจาก ลูกปิงปองนะครับอันนี้ได้มาเรียบร้อยสองหนึ่งสองหรือตามที่ลุงวีเห็นสี่หนึ่งสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ลุงวีเห็นเป็นเลขสี่จริงๆนะครับลุงวีไม่ได้เห็นเป็นเลขสอง ย้ำมองด้วยตาเปล่านะครับ โดยที่ไม่ผ่านกล้องวิดีโอ ลุงวีนำเลขมาฝากอีกชุดหนึ่งนะครับ ถ่ายให้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่ง ลุงวีจะทำการเสี่ยงโชคลูกปิงปองนะครับ โดยที่ขอให้ไข่ ใช้เป็นเลขทางเลือกให้สำหรับผู้ติดตามช่อง ยูทูบ ลุงวีพารวย นะครับ เลขห้านะครับ เลขห้า ตัวเลขใน นี้มีสามชุดนะครับ เลขแปดนะครับ ตัวเลขในตะข้องนี้มีสามชุดนะครับ ห้าแปดหนึ่งนะครับห้าแปดหนึ่ง ได้มาเรียบร้อยนะครับห้าแปดหนึ่ง ครับ สำหรับวันนี้ลุงวีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ